เฮ้ยสวัสดีครับผม วันนี้จะมาดูตัวอย่าง Justice League ตัวใหม่นะฮะ Zack Snyder ส่งมาแล้ว รับวันวาเลนไทน์เลยนะฮะ เป็นยังไงไปดูกันเลยยู กับ comic เลยอะ
The bell's been rung.
โอ้
Out in the dark, among the stars.
เราชอบ mood มันมากเลยอะ ดูยิ่งใหญ่มาก เย
The god is dead.
้ ขนลุกอ่ะ
I had a dream.
โอ้
Almost like a premonition. I think there's an attack coming.
เชี่ยฉากอะไรเนี่ย
My lord,
ดาร์กไซ
this world will fall.
ไอสตีเฟนฟูปนี่เป็นตัวขำๆไปเลยฮะ
I need warriors. I'm building an alliance to defend ourselves.
How do you know your team's strong enough? If you can't bring down the charging bull, then don't wave the red cape at it.
โอ้
You were sent here for a reason.
เย็ดมีพ่อ Superman ด้วย
And even if it takes you the rest of your life,
โอ้โหอย่างเฟี้ยว
find out what that reason is.
สรุปว่า Superman จะฟื้นยังไงฮะ ต้องไปดูกันนะฮะ น่าจะเป็นแบบใหม่ โอ้โห
They said the age of heroes would never come again.
อื้อหือ โอ้โห
It will. It has to.
โห
We live in a society where honor is a distant memory. Isn't that right, Batman?
เย็ด เย็ด <laughs> โจ๊กเกอร์เข้ามานะฮะ วู้ โอ้โห ใจตุ้มต่อมเลยอ่ะ ดีมาก ฟินมาก โอ้โห นะฮะ ถือว่าเป็นแบบของขวัญของแฟนๆ DC นะฮะ คือผมต้องยอมรับว่าผมเนี่ย ด่ากับไอ้ Justice League ภาคก่อนไปเยอะมาก ไม่เชื่อคุณไปดูตามรีวิวของผมเลยนะฮะ ผมเกลียดมากเลยภาคนั้นน่ะ โอ้โห เกลียดเกลียด แต่ดูไอ้วันนี้เนี่ยนะฮะ ผมบอกเลยว่าเหมือนหนังคนละเรื่องครับ เหมือนหนังคนละม้วนน่ะ จริงๆ คือไอ้เวอร์ชันที่ผมด่าไว้เนี่ย มันก็มีคนบอกว่า โอ้ยถ้าทำไม่ดี คือแบบว่าผมมันมึงไปสร้างเองเลยไหมอะไรอย่างงี้นะฮะ ผมก็บอกว่ามีตังค์ก็เอามาให้กูดิ เดี๋ยวกูไปทำเอง ช่างมันนะฮะ คือผมอะเชื่อใจลึกๆผมเชื่อใจใน Zack Snyder มากกว่าจอชวีดอนเยอะ ผมเชื่อว่าแซ็กเป็นคนมีของ หลายคนอาจจะบอกว่าแซ็กอาจจะเล่าเรื่องยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ผมว่าเขาเก่งอะคืออย่างน้อยเนี่ย ในแง่ storytelling อาจจะแบบเก่งไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าในแง่ภาพในแง่ visual วิสัยทัศน์ของแซ็กเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะพาเรื่องราวที่มันควรจะเป็นในแบบ Justice League แบบที่เขาต้องการตั้งแต่ต้นออกมาในเวอร์ชันนี้ให้ได้ แล้วแบบว่าสมกับเป็นเวอร์ชันที่ใช้ชื่อคำโตๆฮะ Zack Snyder Justice League นะฮะ คือถ้ามันไม่ดีเนี่ย ก็จะได้ด่าคนถูกเลย <laughs> ซึ่งก็คิดว่าน่าจะดีแน่นอนนะครับสองเวอร์ชันนี้ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยยาวถึง 4 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูเวอร์ชันนี้ในโรงเนี่ยก็เห็นเขาบอกว่าอาจจะต้องรอดูกระแสกันก่อนเนาะ คือรอฉายในสตรีมมิ่งก่อนแล้วก็มาดูว่ากระแสมันจะโอเคไหม ถ้าโอเคก็อาจจะเข้าโรงก็ได้ เห็นคุณเฮนรี่ทรานที่ อยู่ในประเทศไทยเนี่ยฮะดูแล Warner Brother ประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะแบบบอกว่า ก็ต้องดูกระแสนิดนึงนะถ้าเอาเข้ามาฉายในโรงไทย ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าเอามาฉายในโรงไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีแฟนๆพร้อมดูกันไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าใครที่อยากจะดูหนังในโรงเนี่ยช่วยเม้นต์มาหน่อยนะฮะเผื่อว่ามันจะเป็น feedback เผื่อคนทำเขาเข้ามาดูก็จะได้แบบว่ารู้ว่าโอเค เราจะได้อยากจะดูในโรงนะสำหรับประเทศไทยนะแต่สำหรับเมืองนอกเนี่ยเขาก็น่าจะลงโรงกันอยู่แล้วนะฮะหมายถึงว่าลงโรงฉายนะไม่ใช่ลงศพ <laughs> ฉะนั้นก็ ดูกันให้ดีนะฮะคือคิดว่าน่าจะออกมาแต่ตอนนี้โควิดมันก็อาจจะยังระบาดอยู่ ฉะนั้นก็อาจจะต้องรอดูเป็นประเทศหรือว่าเป็นรัฐๆไปว่าอันไหนมันพร้อมที่จะฉายโรงไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณภาพเลเวลนี้เข้าสตรีมมิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่า ตลาดสตรีมมิ่งเนี่ยก็ถือว่าเดือดแน่นอนสำหรับปีนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าตลาดที่เป็น HBO นะครับที่จะเข้ามาเป็นตัวอีกตัวเล่นหนึ่งนะครับที่ไม่แพ้กับ Disney Plus หรือ Netflix นะครับที่มันมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็ประสบความสำเร็จไปทั้งคู่แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มี HBO Max Amazon Prime Apple TV อะไรอย่างนี้ที่จะตามมาติดๆนะครับ ฉะนั้นก็ต้องรอดู movement ต่อไปแต่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเคสที่จะเป็นตัวชูโรงให้กับ HBO Max แน่นอนครับ โอเค ใครที่ชอบรีวิว Reaction อย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ Big Napat Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ ก็จะมีคลิปอย่างนี้มาพูดคุยเรื่องภาพยนตร์นะฮะ เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็รู้สึกยังไงนึกคิดยังไง ก็จะมาพูดคุย sharing กันนะฮะ เหมือนกับเราเป็นคนบ้านเดียวกันนะฮะ คนบ้าหนังเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องการดูหนังดีๆนะครับ เราเป็นคนทำหนัง เป็นคนดูหนัง เราก็ต้องทำหนังให้ดี ดูหนังเราก็ต้องแบบว่ามานั่งวิเคราะห์มาพูดคุยกับมันนะ ไม่ใช่ดูแล้วก็จบกันไปเนาะ ฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หรือว่าคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ